หนึ่งเจ้าเจ้าก็ดเไล่ตายเน่ากว่าเอาเงินกล่อมกับจอมคำกล่อมกับจอมเงินคำเกี่ยวเสียงลูกลังนงมีเกาะหักเกาหอมแต่นี่มีสังกัดจอมมีกู้สู่อากู้สู่มีตลานี่กว่าเอากับจอมเก่าะในซ้อนเจ้าเจกาะมันเจ่านี่เจ้าเกาะซ้อนเจ้ากาะมันพายสัมถิมาสอนเจ้าเกามีดูเจ้าเกามันพายสัมถิไม่ดูอันนี้นาเขาก็ดูสู่ข้างไกวยอันนี้มันเป็นสะโอตลาย้อันหนึ่งในจังหวัดยาบัตตาเจ้าขุดเจอโตซาโมฮ่ เจ้าขุดเจอจ้า,เจ,าเจอเจลำเสกรรมเจ้าลมจังเปิญเจะนั่นเจ้ามีมางามจะให้จ้าจำจะานานพอมีมาพอมาอ๋อเก่ากับตุ้งมองอะไรก็พปวเจอตัวเาเจอปริขัดขอดกำขอดเว้นเก่าลมจังก้อนนั่นอีนั่นไอ้น้ก้กกกอนนั่นกลมจะกอมดูเจ้นั่น น้ดูจัานั้นกบัวในยอดเขาขึ้นมาซิมสอนใจเจจะกับมันมีเจอเมตตากูรุนามุ่ิที่เต่าไปขายมันกอดติตายอยู่เขากอดติตายอยู่มึงดูจังกันมันวั่นใจว่ากูไม่มีกูภาษากูก็เคยเนี่ยเออเป๊กินหัวกันกับหย็นรักจองจังกันมีเจอมีเคยเพราะอ้ว่าจอมปรมัทธาสัจเจเนี่ยมันเปลี่ยนอันเดียวไปตายก็อย่ดดินก็เป็นดินน้ำก็เป็นน้ำไฟก็เป็นไฟ่ลมก็เป็นลมไปเออเคยเนี่ยเป็นเคินบงทงเนาตุ้มขีทงคนป่องอตู้จูจ้า ดิมงามอาสุภาพมงามพระเป็นเจ้าห้อในประนั่นเขาขึ้นเนาสอนใจเจ้ากรร